เดี๋ยววันนี้สอนที่นี่อีกวันพรุ่งนี้ศาลาลุงชิน มาลือที่นี่อีกวัน มีโอกาสได้ฟังธรรมะนะ รีบเรียนไว้รีบเรียน โอกาสที่คนคนหนึ่งจะได้ฟังธรรมะเนี่ยมีไม่มากหรอก ธรรมะที่จะเอาไปพัฒนาจิตใจของตัวเองได้จริงๆ ถ้าศึกษาค่อยๆฟังไปสิ่งที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ย เอาไปหัดดูนะช่วงเดียวไม่นาน เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองรู้สึกได้ จะเปลี่ยนให้ดูเลย เคยทุกข์มากๆก็ทุกข์น้อยๆเคยทุกข์นานๆก็ทุกข์สั้นลง และธรรมะของพระพุทธเจ้านะอัศจรรย์ที่สุด ถ้าได้หลักแล้วง่ายที่สุดเลย ทำไมง่ายมากเพราะว่าท่านค้นคว้าทดลองมานาน ท่านลองผิดลองถูกแสวงหาโพธิญาณ ในตำราบอกเสียอสงไขยแสนมหากัป อสงไขยหนึ่งก็ประมาณ10ยกกำลัง148ถึง152มีหลายตำรา กัปหนึ่งก็ตั้งแต่จักรวาลเกิดขึ้นจนแตกไป นี่เราจะ ง่ายพวกเราง่ายเพราะท่านลำบากมาแล้ว เหมือนท่านเป็นคนค้นคว้าทดลองนะ ได้ความรู้แล้วมาบอกต่อมันง่ายกว่ากันเยอะเลย ลำพังสติปัญญาของเราเองนะไปไม่ไหว นี่หลวงพ่อเมื่อก่อนไม่เข้าใจตรงนี้ พอมาภาวนาไปถึงจุดหนึ่งถึงรู้เลยโอ้โห ถ้าไม่ใช่ปัญญาระดับพระพุทธเจ้านะไปไม่รอดหรอก มันไม่ไหวจริงๆนะ อย่างในโลกเนี่ยคนเขาบอกให้หนีทุกข์กันทั้งนั้น ท่านไม่ให้หนีทุกข์ท่านให้รู้ทุกข์เนี่ยแค่นี้ก็ไปไม่รอดละ ใครๆเขาก็เต็มไปด้วยความอยาก มีชีวิตแบบสนองความอยากไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าบอกให้ละความอยาก ใครๆเขาก็เห็นแต่ความปรุงแต่งพระพุทธเจ้าบอกให้เห็นนิพพาน นิโรธไม่ปรุงแต่ง ใครๆก็เดินอยู่ในเส้นทางที่สุดโต่งสองด้าน ถ้าไม่หลงตามกิเลสก็บังคับกดข่มตัวเอง พระพุทธเจ้าบอกให้รู้เอา ให้รู้กายให้รู้ใจ เส้นทางแห่งการรู้ คำว่าพุทธะนั้นแปลว่ารู้นั่นเอง พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ฉะนั้นศาสนาพุทธนะก็คือศาสนาแห่งการรู้ รู้อะไรรู้ทุกข์ทุกข์คืออะไรทุกข์คือกายกับใจ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้เรารู้กายรู้ใจไม่ใช่ให้ทำอย่างอื่น ไม่ใช่ให้บังคับกายบังคับใจไม่ได้ให้ลืมกายลืมใจ คนในโลกนี้ถ้าไม่ลืมกายลืมใจก็บังคับกายบังคับใจทำได้แค่นั้น เราลองทบทวนสิ่งที่พวกเราปฏิบัติมาสมัย ยังไม่รู้เรื่องนะล้มลุกคลุกคลานมา ลองนึกดูสิสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมีอะไรบ้างก็มีแต่บังคับกายกับบังคับใจ จะถือศีลก็ต้องบังคับกายบังคับใจ จะทำสมาธิก็ต้องบังคับกายบังคับใจอยากเจริญปัญญาทำวิปัสสนานะ แทนที่จะรู้กายรู้ใจก็คอยบังคับกายบังคับใจ อย่างจะหายใจออกหายใจเข้าก็บังคับลมหายใจ จะดูท้องพองยุบก็ไปบังคับตัวเองจะเดินจงกรมก็บังคับตัวเอง ทำอะไรก็บังคับตัวเองทั้งหมดเลย เนี่ยถ้าไม่ได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้านะเราจะไม่รู้จักการรู้ ถ้าการรู้นี่อัศจรรย์ ถ้าใครสามารถรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงได้เนี่ย จะพ้นทุกข์อย่างฉับพลัน มีคำว่าฉับพลันด้วยนะ ไม่ใช่แบบลิเกแบบโขนนะรำ3 วันแล้วยังไม่ไปไหนเลยรำอยู่ที่เดียวนะ แต่นี่ฉับพลันนะเหมาะกับวัยรุ่นมากเลยวัดหลวงพ่อนี่สอนเรื่องฉับพลันเด็กๆเลยเยอะ แล้วจริงๆฉับพลันจริงๆ เพราะพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ธรรมะของท่านเป็นธรรมะของมหาบุรุษของผู้ยิ่งใหญ่ ลักษณะอันหนึ่งของธรรมะอันยิ่งใหญ่ของท่านผู้ยิ่งใหญ่นี้ก็คือ รวดเร็ว เห็นผลอย่างรวดเร็วไม่ช้า ถ้าใครทำมาหลายปีเหมือนเดิม ล้มลุกคลุกคลานเหมือนเดิม ขอให้มั่นใจเถอะว่าทำผิดแน่ๆมั่นใจได้แน่นอนทำผิด ถ้าทำถูกต้องนะรู้กายรู้ใจเป็น ต้องได้ผลรวดเร็วรวดเร็วจนตัวเองรู้สึกได้ ตัวเองรู้สึกได้ก่อนคนรอบๆข้างก็รู้สึก แต่บางคนความรู้สึกช้านะ ตัวเองเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่ยังไม่รู้ คนรอบข้างเขารู้ก่อนบางคน พวกนี้พวกไม่เอาไหนนะ ตัวเองดีแล้วยังไม่รู้ว่าดีใช้ไม่ได้หรอกนะ มีหลายคนนะที่ฝึกไปฝึกไป แล้วก็เปลี่ยนไปโดยที่ตัวเองไม่รู้ ผู้หญิงเนี่ยเป็นเยอะ ผู้หญิงพออายุเยอะขึ้นใช่ไหม แก่ง่ายตายยากพูดมาก <laughs> กินจุดุอย่างกระเสืออะไรเงี้ยนะ อันนี้เขาว่ากันนะหลวงพ่อไม่ได้ว่าหรอกหลวงพ่อเคารพผู้หญิงนะ เคารพสิทธิสตรีนี่เขาว่ากันอย่างนั้นนะ แก่ง่ายตายยาก ผู้ชายก็โดนเหมือนกันไอ้แก่หนังเหนียวไอ้เฒ่าหัวงูนะ แล้วแต่จะว่ากันนะ แต่ผู้หญิงเนี่ยอยู่ในบ้านนะมันมีภาระ ต้องดูแลบ้านดูแลคนในบ้านดูแลลูกดูแลหลานอะไรเนี่ย ต้องอบรมไปเรื่อยนะปากเป็นหนังตะลุงไม่ได้เลิกอ่ะ ในสุดติดนิสัยพูดมาก โดยไม่รู้ตัว จู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ยไม่รู้ตัวมันสะสมทีละเล็กทีละน้อย พอมาหัดภาวนาเขานี่รู้สึกเนื้อรู้สึกตัวขึ้นมาคนในบ้านรู้สึกแปลกไป หูมีเวลาว่าง หูมีเวลาว่างบ้างนะ ไม่ถูกสั่งตลอด บางคนนะหลวงพ่อรู้จัก เป็นคนที่นิสัยใจคอดี แต่เจ้าระเบียบมากเลยมีความคิดความเห็นตลอดเวลา อันนี้ต้องอย่างนี้อันนี้ต้องอย่างนี้นะคนในบ้านเครียดหมดทั้งบ้านเลย ลูกก็แอบมาหาหลวงพ่อนะบอกช่วยแก้ปัญหาให้หน่อย เนี่ยไม่มีปัญญาแก้เองชอบมายุ่งกับพระ นะ พาแม่มานะมาเรียน พ่อก็สอนให้บอกว่าโอ้ยเราอย่าสนใจคนอื่นนะ เราคอยดูเวลาที่เรายึดในความคิดความเห็นของตัวเองนี่คอยรู้เอา จิตใจไปยึดในความคิดความเห็นเมื่อไหร่นะคอยรู้ไปรู้ทันลงไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้บอกแกนะว่า อย่าไปบ่นอย่าไปว่าคนอะไรเงี้ยไม่สอนอย่างนั้นนะสอนให้รู้ ให้รู้ทันใจที่มันยึดถือในความคิดความเห็น แกก็กลับไปดูนะแกก็อย่างดีพยายามไปดูพวกแกเห็นจริงๆว่าแกมีความเห็นตลอดวัน คนนี้ต้องทำอย่างนี้คนนี้ต้องทำอย่างนี้ถ้าไม่ทำแกก็บ่นไปเรื่อยๆนี่พอแกเห็นอย่างนี้นะแกรู้เห็นไหมแกรู้ ความอยากบ่นอยากอะไรนี่มันก็หายไปเพราะว่าไม่ได้ยึดในความเห็นของตัวเองคนเดียวละ คนอื่นเขาก็มีเหตุมีผลของเขาเหมือนกัน โหในบ้านเลยร่มเย็น สามีเคยมี บ้านเล็กบ้านน้อยนะเดี๋ยวนี้สามีกลับมาอยู่บ้านแล้วไปไหนไม่รอด แต่ก็มาบอกหลวงพ่องั้นหลวงพ่อก็ยังวิเคราะห์ไม่ออกนะไม่รอดเพราะเมียดีขึ้นหรือเพราะแก่จนไปไม่ไหว <laughs> พอดีแก่พอดีนะ เนี่ยศาสนาพุทธนะสอนให้เรารู้รู้ตัวเองรู้ลงไปเถอะ แล้วชีวิตมันดีขึ้นจริงๆคนรอบๆตัวก็รู้สึกนะรู้สึก มีคนหนึ่งเป็นครูมาไหมวันนี้ครูมาไหม อ๋อมานี่ครูนี่ชอบมา ครูนี่ฉายาครูไหวใจร้ายชอบตีเด็กนะ มาหัดดูจิตดูใจอยู่พักเดียวนะ เด็กไม่สบายใจ วันนี้ครูไม่ตีมาหลายวันแล้ว สงสัยครูจะไม่สบายดูเด็กน่ารักนะ เดี๋ยวนี้เลยเป็นครูที่เด็กรักไปแล้ว เนี่ยเราฝึกของเรานะเราได้ผลจริงๆ ศาสนาพุทธนะอัศจรรย์ขอให้รู้เถอะรู้ลงมาในกายรู้ลงมาในใจตัวเองเนืองๆเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะ ไม่ยากอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนนั้นก็คือทำยังไงเราจะรู้กายรู้ใจเป็น เมื่อรู้กายรู้ใจเป็นแล้วก็ต้องรู้เนืองๆรู้บ่อยๆไม่ใช่หลายๆวันรู้ทีหนึ่ง งั้นคนไหนภาวนาเป็นแล้วมาถามหลวงพ่อว่าจะทำยังไงอีกหลวงพ่อบอกให้ดูไปบ่อยๆดูเนืองๆไม่ใช่นานๆมาดูครั้งหนึ่งไม่พอนะ เวลาที่เหลือที่เราไม่ได้มีสตินะเป็นเวลาที่กิเลสมันจะทำงาน กิเลสนะเมื่อมันเคยทำงานแล้วมันจะเคยชิน อย่างคนไหนเคยด่าก็จะด่าเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม คนไหนเคยขโมยทีแรกขโมยเล็กขโมยน้อยต่อไปก็ขโมยเก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยกิเลสมันจะพัฒนารวดเร็วงั้นเราต้องมีสติ มันมีสติไว้นะกิเลสไม่มีช่องทางทำงาน สรุปแล้วให้รู้กายรู้ใจนะ กายเป็นอย่างไรรู้ว่าเป็นอย่างนั้นจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่าเข้าไปแทรกแซงผู้ปฏิบัติเกือบทั้งหมดชอบไปแทรกแซง อย่างเคยหายใจสบายๆก็ต้องหายใจไม่เหมือนคนธรรมดา หายใจก็ต้องมีจังหวะของการหายใจนะกระทบตรงโน้นกระทบตรงนี้มีหลายฐาน จริงหายใจธรรมดานี่แหละเห็นร่างกายมันหายใจไปแล้วก็รู้สึกเอาตัวที่หายใจอยู่นี่ไม่ใช่ตัวเรารู้สึกไปเรื่อยแค่นี้เองง่ายๆ ไม่ต้องไปบังคับ บางคนดูท้องพองยุบนะยกเท้าย่างเท้าอะไรมันบังคับไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ทำอะไรก็บังคับไปหมดนะ อันนั้นไม่ใช่การรู้ ให้รู้สึกเอา ร่างกายเคลื่อนไหวคอยรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวคอยรู้สึกการรู้กายรู้ใจนั้นมีเครื่องมือสำคัญอยู่สองตัวคือสติกับปัญญา สติทำหน้าที่รู้ว่าอะไรกำลังปรากฏอยู่ ปัญญาทำหน้าที่เข้าใจความเป็นจริงของสิ่งที่ปรากฏนั้น สติรู้ว่าอะไรกำลังปรากฏอยู่ในกายในใจนี้ไม่เอาที่อื่นนะเอาที่กายที่ใจนี้ มีสติไปขับรถไปเรียนหนังสืออะไรนี้สติเหมือนกันแต่สติอย่างโลกโลก สติในการปฏิบัติธรรมเรียกว่าสติปัฏฐาน สติปัฏฐานเนี่ยมีกายมีใจเป็นฐานเป็นที่ระลึกของสติ นั้นร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกถึงความมีอยู่ของกายจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกถึงความมีอยู่ของจิตใจให้มันเคลื่อนไหวอย่าไปบังคับให้มันนิ่ง ถ้านิ่งแล้วดูยากนิ่งแล้วมักจะเพ่งให้มันเคลื่อนไหวไปให้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็คอยตามรู้สึกไปนะ อย่างเวลาคนใจลอยใช่ไหมเกิดคันคันแล้วทำไงเกา คุยไปเกาไปนี่ บางคนคุยไปแคะขี้มูก นะ <laughs> มีบางคนมาเล่าให้หลวงพ่อฟังแล้วมีกระบวนท่าสุดท้าย แล้วทิ้งนะ เนี่ยไม่รู้เลยว่าทำอะไร นะถ้ามีสติคันรู้ว่าคันเกาได้ไหมได้ทำไมจะต้องเซ่อไม่เกาใช่ไหม แต่ว่ารู้สึกเห็นเลยตัวที่คันอยู่นี้ไม่ใช่เรานะนี่ปัญญาเริ่มเห็นแล้วตัวที่เคลื่อนไหวอยู่นี่ไม่ใช่เราเห็นรู้สึก เนี่ยใช้สติใช้ปัญญานะมีสติ รู้ถึงความมีอยู่ของกายของใจถ้าเมื่อไรขาดสติ เมื่อนั้นมีกายก็เหมือนไม่มีมันหายไปมีจิตใจก็เหมือนไม่มี สังเกตดูเวลาที่เราตั้งอกตั้งใจคิดอะไรสักเรื่องหนึ่ง เวลาเราตั้งใจคิดเรารู้เรื่องที่คิด ในขณะนั้นเราจะลืมกายลืมใจ มีกายเหมือนไม่มีมีใจเหมือนไม่มีเรียกว่าขาดสติ หรือมีสติอย่างโลกโลกยังมีขับรถอยู่ก็มีสติอยู่อะไรอย่างเงี้ย คอยขับรถไปได้ไม่ตกถนนไม่ไปชนใครสติอย่างโลกโลกตอนขับรถไม่ได้รู้กายรู้ใจนะ นี่บางคนตอนขับรถมาคอยดูกายดูใจไม่ดูถนนอย่างนี้ก็มีนะเรียกว่าทำผิดหน้าที่นะ ชาวพุทธต้องรู้นะว่าตอนนี้ควรทำอะไร เรียกว่ามีสัมปชัญญะรู้ว่าตอนนี้ควรจะทำอะไรไม่ใช่ฉันจะทำวิปัสสนาหรือฉันจะทำสมถะทั้งวันทั้งคืน ใช้ไม่ได้นะ เนี่ยคอยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจถ้าหลงไปคิดอยู่จะลืมกายลืมใจ ถ้าใจไหลไปคิดแล้วรู้ทันว่าจิตไหลไปคิดนะมันจะรู้สึกกายจะรู้สึกใจ ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านเลยหยิบลูกกุญแจสำคัญมาเนี่ย เฮ้ยรู้จักตอนที่จิตคิดนะ ถ้ารู้ว่าจิตคิดเมื่อไหร่จิตจะตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่จิตตื่นขึ้นมาจิตจะรู้กายรู้ใจ งั้นท่านให้รู้ทันจิตที่ไหลไปคิด จิตนั้นมีธรรมชาติไหลไปคิดทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วให้คอยรู้เอา ทันทีที่รู้ว่าจิตไหลไปคิดนะ จิตก็จะหลุดออกจากโลกของความคิดมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงเราจะตื่นขึ้นมามีความรู้สึกเหมือนตื่นจริงๆ คนในโลกไม่ตื่นนะ ต้องได้ฟังธรรมะที่ถูกต้องแล้วหัดมารู้สึกตัวขึ้นมาหัดรู้สภาวะไปแล้วจิตมันจะตื่นขึ้นมา พอตื่นแล้วถึงจะอุทานด้วยความตกใจว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมานั้นมันหลับมาตลอดเลย หลับทั้งที่ลืมตาอยู่นี่แหละหลับทั้งที่คุยกับคนอื่นได้หลับทั้งที่ทำงานได้แต่มันไม่ตื่น ถ้าเมื่อไรเรารู้ว่าจิตไหลไปคิดไม่ใช่รู้เรื่องที่จิตคิด รู้ว่าจิตไหลไปคิด ทันทีนั้นเราจะตื่นขึ้นในฉับพลัน ทันทีที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราจะรู้กายอย่างที่เขาเป็นรู้ใจอย่างที่เขาเป็นได้เราจะรู้กายกับใจมันจะปรากฏขึ้นมา มันจะไม่หายไปในโลกของความคิดมันจะรู้สึกขึ้นมา ตรงนี้เรียกว่าเรามีสติขึ้นมาแล้วรู้สึกตัวมีสติขึ้นมาใจตั้งมั่นขึ้นมา เห็นกายเห็นใจแล้ว ถัดจากนั้นนะถ้าจิตเราตั้งมั่นจริงๆเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูจริงๆมันจะเกิดปัญญาเพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยมีเงื่อนไขสำคัญก็คือต้องมีสัมมาสมาธิมีใจที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดู พอใจเราตั้งมั่นขึ้นมาเป็นคนดู มันจะเห็นทันทีร่างกายที่ถูกรู้ถูกดูอยู่นี้ไม่ใช่ตัวเราเห็นทันทีว่าไม่ใช่ตัวเรา ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆที่เรียกว่าเวทนานี้เป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเรา จิตตสังขารที่เป็นกุศลและอกุศลทั้งหลาย เป็นของถูกรู้ถูกดูอย่างความโกรธนี่เป็นของถูกรู้ถูกดูความโลภเป็นของถูกรู้ถูกดู มันไม่ใช่ตัวเราสิ่งใดถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเรา กระทั่งจิตเองก็เป็นของถูกรู้ถูกดูนะเช่นจิตตะกี้เผลอไปจิตตรงนี้รู้ว่าจิตตะกี้เผลอไปเนี่ยมันตามรู้อยู่อย่างนี้ สิ่งใดที่เป็นของถูกรู้ถูกดูนะมันจะไม่ใช่ตัวเรา เหมือนเรารู้สึกไหมว่าพัดเป็นตัวเราดูไหม มีใครรู้สึกว่าพัดเป็นตัวเรามีไหมสารภาพ ไม่มีใครเห็นว่าพัดเป็นตัวเราเพราะอะไรมันของนอกๆรู้สึกไหมมันของอยู่ห่างๆเป็นของถูกรู้ถูกดูมีใครรู้สึกว่ากระติกน้ำเป็นตัวเราไหมไม่มี มันอยู่ห่างๆมันเป็นของถูกรู้ถูกดู ถ้าเมื่อไหร่จิตเราตั้งมั่นขึ้นมานะเราจะเห็นร่างกายนี้อยู่ห่างๆเหมือนกระติกน้ำเนี่ยเราจะเห็นร่างกายนะอยู่ห่างๆออกไปเหมือนพัดอันนี้ อยู่ห่างๆจิตกับกายนะแยกออกจากกัน จิตอยู่ต่างหากกายอยู่ต่างหาก พอมันแยกออกจากกันปุ๊บนี่มันจะเห็นเลย สิ่งใดที่ถูกรู้ถูกดูสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวเราร่างกายนี้เป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าร่างกายไม่ใช่เรา เวทนาคือความสุขทุกข์เฉยๆเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าไม่ใช่ตัวเรา กุศลและอกุศลที่เรียกว่าจิตตสังขารทั้งหลายนะเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราเห็นอย่างนี้อีก ตัวจิตเองก็เกิดเกิดดับดับ เดี๋ยวจิตเกิดที่ตาเดี๋ยวจิตเกิดที่หูเดี๋ยวเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจนี่ของเกิดเกิดดับดับเป็นของถูกรู้ถูกดูเหมือนกัน แล้วอะไรเป็นคนไปรู้มันก็จิตอีกดวงหนึ่งไปรู้จิตดวงก่อนนะ จิตดวงใหม่ไปรู้จิตดวงเก่า เรียกว่าตามรู้ ตามรู้อย่างนี้เรื่อยต่อไปจะเห็นเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่ไปรู้เข้านะ ล้วนแต่ไม่ใช่ตัวเรา เป็นแค่ของที่ถูกรู้ถูกดูทั้งหมดทั้งสิ้นเลย ตัวเราไม่มีหรอก เนี่ยถ้าดูเป็นแบบนี้นะ7 วัน 7 เดือน 7 ปีต้องมีผลบ้าง นะอาจจะไม่ถึงพระอรหันต์ไม่ถึงพระอนาคาเหมือนคนสมัยพุทธกาลนะแต่ขั้นเบื้องต้นอะไรนี้ก็คงได้บ้าง นะไม่ได้เหลือวิสัยนักหรอก พอทำได้ พระธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนนะธรรมะพอดีพอดีไม่ยากเกินไป แต่ก็ไม่ใช่ธรรมะแบบไม่ต้องทำอะไรนอนกระดิกเท้าอยู่แล้วบรรลุไม่ใช่นะ ต้องขยันรู้กายขยันรู้ใจมีสติ รู้ถึงความมีอยู่ของกายของใจ มีใจตั้งมั่นขึ้นมาเป็นคนรู้คนดูแล้วก็เลยเห็นนะทั้งกายทั้งใจเป็นของถูกรู้ถูกดูเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่มีตัวเราในกายในใจนี้ พอไม่มีตัวเราอยู่ในกายในใจนี้มันจะเห็นด้วยว่าไม่มีตัวเรานอกเหนือจากกายจากใจนี้ กระทั่งร่างกายจิตใจยังไม่ใช่ตัวเราแล้วของข้างนอกมันจะเป็นตัวเราได้ยังไงมันไม่เป็นนะ ดับไปพร้อมๆกันนะความเห็นผิดว่ามีตัวเรา เมื่อไรละความเห็นผิดว่ามีตัวเราได้เมื่อนั้นเรียกว่าละสักกายทิฏฐิได้เป็นพระโสดาบัน เป็นผู้เที่ยงต่อการตรัสรู้ในอนาคต วันหนึ่งจะต้องถึงนิพพานแน่นอน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะถึงนิพพานในวันหนึ่งข้างหน้านะ อย่าเข้าใจผิดนะ ไม่ใช่ว่าทุกเกิดมาแล้วก็อยู่ชั่วๆไปเรื่อยๆแล้วถึงเวลาพอสมควรวันหนึ่งก็นิพพานอย่างเงี้ย สิ่งที่อยู่ในโลกได้คือเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วดับไปนิพพานนั้นพ้นจากความเกิดและความดับเราอย่าไปดูว่านิพพานนี้เป็น happy ending ที่ทุกคนต้องเจอ สิ่งที่ทุกคนเจอคือความเกิดและก็ความดับของขันธ์นี้ไปเรื่อยๆ คนที่เข้าถึงมรรคผลนิพพานแล้วมีจำนวนมาก มากเหมือนเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคาทำไมต้องแม่น้ำคงคาก็ไม่รู้ นี่ครูบาอาจารย์ท่านบอกอย่างนั้น บอกผู้ที่ถึงที่สุดไปแล้วแต่คนที่ยังไม่ถึงนั้นนับไม่ถ้วน นับไม่ถ้วนนะ งั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าไปถึงเราอย่าไปวาดภาพว่าตอนเราเกิดขึ้นมานี่นะแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดไปจุดสุดท้ายคือนิพพานทุกคนต้องนิพพาน นิพพานไม่ได้ที่สิ้นสุดของความเกิด มีชีวิตอยู่เป็นคราวๆอย่างนี้ นิพพานพ้นจากความเกิดและความตาย สิ่งที่ทุกคนเจอคือความตาย ต้องภาคเพียรนะต้องปฏิบัติต้องเจริญสติปัฏฐานรู้กายรู้ใจเนืองๆวันหนึ่งจะนิพพาน เวลานิพพานถามว่าขันธ์ล่ะเป็นยังไง ขันธ์ก็ตายสิ ขันธ์ก็ตายไปตามสภาพธรรมดาของขันธ์นะ แต่นิพพานไม่ตายนะ ธรรมธาตุ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าจิตก็ไม่เหมือนจิตจะว่าไม่ใช่จิตก็ไม่ใช่ไม่ใช่จิต ครูบาอาจารย์สอนอย่างนี้นะ เป็นธรรมธาตุซึ่งมันไม่เกิดไม่ตายมันมีอยู่ แต่นิพพานไม่ใช่จิตนะไม่เข้าใจว่านิพพานเป็นจิตคนละเรื่องกันเลย นิพพานเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งจิตไปรู้เข้าเท่านั้นเองจิตของผู้มีคุณสมบัติพอไปรู้เข้า เพราะนิพพานเป็นอารมณ์ชนิดหนึ่งที่จิตไปรู้นิพพานเป็นธรรมารมณ์ชนิดหนึ่งนี่ค่อยๆขยายความนะ นิพพานเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดู อันนั้นก็เรียกว่าเป็นอารมณ์คำว่าอารมณ์ในทางศาสนาพุทธหมายถึงสิ่งที่ถูกรู้ objective สิ่งที่ถูกรู้ นิพพานเป็นอารมณ์ชนิดที่เรียกว่าธรรมารมณ์ธรรมารมณ์คืออารมณ์ที่รู้ด้วยใจ นะ อารมณ์ที่รู้ด้วยใจมีเยอะแยะนะอย่างเรื่องราวที่เราคิดขึ้นมาเป็นสมมติบัญญัตินี่รู้ด้วยใจ รูปบางชนิดรู้ด้วยใจเช่นธาตุน้ำรู้ด้วยใจไม่ต้องเรียนนะฟังเล่นๆไป นามธรรมทั้งหลายทั้งปวงรู้ด้วยใจนิพพานรู้ด้วยใจ นั้นใจถึงใหญ่ไงใจเป็นหัวหน้าใจรู้อารมณ์ได้ทุกชนิดเลยนะทุกประเภทเลยแต่รู้ได้ไม่ครบทุกอย่าง อารมณ์บางอย่างส่วนน้อยเท่านั้นที่รู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายนะคือธาตุไม่กี่ชนิดเองรูปไม่กี่ชนิดเองที่เหลือรู้ด้วยใจ นิพพานนั้นรู้ด้วยใจ ใจของคนที่จะเห็นนิพพานก็ต้องมีคุณสมบัติ ที่เหมาะสมกับนิพพานนิพพานมีคุณสมบัติคือสันติ เรื่องนิพพานมีสันติลักษณะหมายถึงนิพพานสงบ สงบจากอะไรสงบจากกิเลส เรียกว่าวิราคะสงบจากขันธ์เรียกว่าวิสังขาร หมดความปรุงแต่ง หลุดพ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงเรียกว่าวิมุตตินะ แล้วนิพพานมีหลายชื่อ นิพพานมีอยู่ไหมนิพพานมีอยู่นะแต่นิพพานไม่มีขันธ์ไม่มีกิเลสไม่มีทุกข์ไม่มีความปรุงแต่ง นิพพานเที่ยง นิพพานมีความสุข แต่นิพพานไม่มีเจ้าของ เนี่ยเราค่อยรู้สึกนะพอภาวนาไปวันหนึ่งเราแจ้งนิพพาน ตอนหัดภาวนาไปแรกๆนะไปเห็นเงาเงาของนิพพาน มีเงาเงาของนิพพานเห็นจิตใจที่มันไม่ยึดไม่ถืออะไรนะเป็นชั่วครั้งชั่วคราวเป็นตัวอย่างให้ดู ใจโล่งใจว่างใจไม่เกาะไม่เกี่ยวอะไร ดูไม่ออกว่าจะเอาไปทำอะไรได้ นึกไม่ออกเลย งั้นอย่างบางคนนะไปฟังหนังสืออ่านหนังสือเซนอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไปฟังปรัชญา บางแขนงฟังไปเรื่อยนะใจก็เบิกบานสงบนิ่งหยุดไปชั่วคราว โอ้นี่แหละนี่แหละทางพ้นทุกข์ อาศัยแต่อย่างนี้นะไม่ใช่พ้นทุกข์จริงหรอกเป็นแค่เงาเงาเป็นตัวอย่างให้ดูแต่เสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ก็จะพยายามตะเกียกตะกายปรุงแต่งให้จิตมันว่างอยู่งั้นแหละ บางคนภาวนานะหัดดูจิตดูใจพอเห็นความปรุงแต่งเกิดขึ้นนะรีบปัดทิ้งเลย เห็นอะไรเกิดขึ้นปัดทิ้งปัดทิ้งไปหมดใจจะได้ว่างๆจะเอาใจที่ว่าง จะเอาใจที่ว่างนะถ้ายังคิดจะเอาอยู่ไม่ใช่ของจริงหรอก งั้นใจจะดูคล้ายๆพระอรหันต์แต่ไม่ใช่ใจยังกระด้าง ใจจะมีความกระด้างจะมีมานะอัตตารุนแรง ไม่ใช่ของจริง แต่ถ้าหากเราทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะเรารู้กายเรารู้ใจไปเรื่อย จนเขาเห็นกายเห็นใจเป็นก้อนทุกข์ล้วนๆเรียกว่าเห็นทุกข์แจ่มแจ้งพอเห็นทุกข์แจ่มแจ้งนะเขาสลัดทิ้งเองเลย เขาสลัดกายสลัดใจนี้ทิ้งเนี่ยเข้าถึงนิพพานที่แท้จริงแล้วพ้นจากขันธ์ ส่วนนิพพานปลอมๆเจออะไรก็เหวี่ยงทิ้งไปจะเอาความว่างอันเดียวนะอันนั้นไม่ใช่นิพพานหรอกอันนั้นไปจับเอาความว่างมาเป็นที่อยู่ที่อาศัยเป็นภพอีกชนิดหนึ่งแต่เป็นภพที่ประณีตเท่านั้นเอง ประณีตจนบางคนคิดว่าเป็นนิพพานชนิดนั้นเป็นนิพพานของพรหมเท่านั้นเอง เป็นนิพพานแบบพรหมไม่ใช่ของจริงหรอก งั้นเราต้องรู้กายรู้ใจนะถ้าใครจะมาสอนเราบอกว่าไม่ต้องรู้กายรู้ใจ นะทำใจให้ว่างๆไว้เจออะไรก็ปัดทิ้งไปทำใจให้ว่างนะให้มันเบิกบานมีความสุข ไม่ใช่ของจริงนะ เรียกว่ารู้มากกว่าพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ทุกข์ให้รู้กายรู้ใจนะ งั้นถ้าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าเป็นสาวกพระพุทธเจ้าเราก็ต้องรู้กายรู้ใจ เมื่อใดเห็นกายเห็นใจเห็นขันธ์เป็นทุกข์ล้วนๆนั่นแหละจิตจะปล่อยวางขันธ์เมื่อจิตวางขันธ์แล้วนะ จิตเป็นกลางต่อขันธ์นะจิตไม่ได้เกลียดขันธ์จิตถึงจะวางไม่ปรุงแต่งอะไรต่อไป แต่ถ้าแกล้งวางเนี่ยปรุงแต่งความวางขึ้นมาปรุงแต่งการว่างความว่างปรุงแต่งการปล่อยวาง อันนั้นเป็นความยึดถืออย่างหนึ่งยึดความไม่ยึดอะไรนะ ยึดความไม่ยึดอะไรใช้ไม่ได้นะ ยังยึดอยู่ นะกิเลสตัณหาอะไรไม่ได้ลดได้ละเลย มันต้องรู้กายต้องรู้ใจเนืองๆอย่าหนีความรู้สึกตัว ในคัมภีร์ถึงจะพูดบอกพระโพธิสัตว์เนี่ยคือผู้แสวงหาการตรัสรู้ พระโพธิสัตว์นะไม่ไปเกิดในอสัญญาสัตตาภูมิพรหมลูกฟัก เพราะตรงนั้นไม่รู้สึกตัวไม่มีจิต พระโพธิสัตว์ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เล็กๆสัตว์เล็กๆไม่มีสติปัญญาอะไรมีแต่เซลล์ประสาททำงานได้นิดๆหน่อยๆนะ แต่พระโพธิสัตว์ยังตกนรกได้ งั้นภูมิของสัตว์เดรัจฉานนี่ต่ำกว่าสัตว์นรกนะ แล้วก็ขนานกันก็คือภูมิของพรหมลูกฟัก พระโพธิสัตว์ไม่ไปเกิด โพธิสัตว์ไม่จำเป็นต้องเป็นพระพุทธเจ้าหรอกโพธิสัตว์ก็คือโพธิจิตคือจิตที่แสวงหาการตรัสรู้นี่แหละ ถ้าเราไม่อยากเนิ่นช้านะ เราก็อย่าทำตัวแบบสัตว์เล็กสัตว์น้อยคือหลงมันทั้งวันเลย เราก็อย่าทำตัวเป็นพรหมลูกฟักฝึกตัวเองจนกระทั่งไม่รู้เหนือรู้ใต้ พระโพธิสัตว์เนี่ยบางครั้งพลาดพลั้งไปเกิด ในพรหมโลกเรียกว่าพลาดพลั้งนะเกิดในอรูปพรหมก็มีนะเรียกว่าพลาดพลั้งไปเกิด แต่พอท่านรู้สึกขึ้นมาเนี่ยท่านจะอธิษฐานจิตเลยขอกลับรีบกลับมาบำเพ็ญบารมีใหม่ งั้นหลายคนที่ฝึกภาวนาแล้วไปจับความว่าง จับเอาความว่างเป็นอารมณ์เนี่ยชื่อว่าอากาสานัญจายตนะ เป็นอรูปฌานชนิดหนึ่ง บางคนก็ปัดหมดเลยทุกสิ่งไม่เอาทุกสิ่งไม่เอานะจิตก็ไม่เอาปัดจิตทิ้งไปนะอะไรๆก็ไม่เอาเลยนะ อันนั้นเรียกว่าอากินจัญญายตนะ เป็นอรูปฌานอีกอย่างหนึ่งแต่แล้วก็เคลิ้มลิบหลีลิบหลีไปนะ นั่นเรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ เนี่ยเส้นทางเดินซึ่งนักปราชญ์ทั้งหลายเขาค้นคว้ากันนะ ไม่มีทางหนีรอดจากสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคยสอนไว้เลย อย่างน้อมใจเข้าหาความว่างเนี่ยไม่ใช่อันนั้นคืออากาสานัญจายตนะ น้อมใจเข้าหาความไม่มีอะไรเลยเรียกอากินจัญญายตนะ นี่ท่านสอนไว้หมดแล้วนะ มาถึงวันนี้รู้สึกโอ้นี่เป็นทางลัดตัดให้หมดอะไรก็ปัดทิ้งไปปัดทิ้งไปอยู่กับความว่างๆนะ อย่าไปอยู่กับความว่างพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนท่านสอนให้รู้กายรู้ใจ นะลองไปดูสติปัฏฐานท่านบอกสติปัฏฐานเป็นทางสายเอกทางสายเดียวที่ถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้น สติปัฏฐานมีแต่ให้รู้กายใช่ไหมกายานุปัสสนาให้รู้กาย เวทนานุปัสสนาให้รู้เวทนาจิตตานุปัสสนาให้รู้จิตธรรมานุปัสสนาให้รู้สภาวธรรมคือรูปธรรมและนามธรรมทั้งหลายที่เขาทำงานไปเรื่อยๆนี่ให้รู้ให้เห็นสภาวะที่มันทำงานไปถ้าเห็นตัวมันโดดๆนะก็เป็นกายเวทนาจิตนะถ้าเห็นกระบวนการของมันได้เข้าไปสู่ธรรมานุปัสสนาได้ เช่นเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นอริยสัจเห็นกระบวนการทำงานของนิวรณ์ของโพชฌงค์อะไรเนี่ย ขึ้นไปสู่ธรรมานุปัสสนา ท่านไม่เคยสอนสุญญตานุปัสสนาสติปัฏฐานไม่มีที่จะสอนให้ไปดูความว่างท่านสอนให้รู้ทุกข์ทุกข์อยู่ที่กายรู้ลงไปทุกข์อยู่ที่ใจรู้ลงไปอย่าไปดูที่อื่นนะให้คอยรู้สึกกายรู้สึกใจ รู้สึกยังไงรู้สึกตามความเป็นจริงเห็นไตรลักษณ์ ไม่ใช่ไปดูว่ากายเป็นแค่ปฏิกูลอสุภะไม่ใช่ไปดูว่าจิตว่างๆบางคนฝึกนะอันนี้เห็นจิตกับอารมณ์ใช่ไหม ปัดอารมณ์ทิ้งอารมณ์ไม่ใช่จิตไปจับเอาที่ตัวจิตจิตก็ว่างๆไม่ปรุงแต่งอารมณ์หยาบๆขึ้นมาก็คิดว่าปัดเจตสิกไปหมดความจริงว่างๆนั่นแหละเจตสิก ก็หนีไม่พ้นหรอก ก็ปนกันอยู่อย่างนั้นนะ